ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำตกแม่ยะฟ้าสั่งสวรรค์สร้างช่างสวยจริงๆนะ <laughs> จะบอกให้จอมทองเจียงใหม่เนอจะบอกฮือ
น้ำตกแม่ยะ
แม่ ยะ
น้ำตก วิหกโบกบินหลากหลาย อีกผลไม้
อำเภอจอมทอง
จอมทอง
จังหวัดเชียงใหม
เชียงใหม่
่
น้ำตกแม่ยะที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ให้ทุกท่านมาผ่อน้ำตกแม่ยะได้เลยนะครับเพราะว่า 24 ชั่วโมงน้ำไหลอย่างนี้แม้ว่าปีนี้น้ำจะ
น้อยนิดนึงค่ะ
น้อย ไปหน่อยหนึ่งฝนตกน้อยนะครับแต่ความงามไม่ได้ลดลงเลย
ใช่ค่ะ
เป็นผลิตผลหนึ่งของดอยอินทนนท์
ได้เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ประทับใจมากค่ะ สวยสวยมากๆค่ะ
ความสวยความงามนี้เราเก็บไปได้เพียงภาพแต่การสัมผัสถูกกระแสน้ำถูกสายน้ำได้เห็นกับตานี่ต้องมา
ใช่ค่ะ ต้องมาค่ะ
ด้วยตัวเองนะครับ
เป็นอีกเพชรเม็ดงามของเชียงใหม่
เดินไกลนิดนึง
ตอนเดินน่ะเหนื่อยค่ะ แต่พอได้มาเห็นหายเหนื่อยเลยค่ะ
เสน่ห์ล้ำเกินคำบรรยาย
สักครั้งหนึ่งของชีวิตเราควรจะได้มาสัมผัสสายน้ำเหล่านี้ลงแม่น้ำปออีงอ
สัมผัส ปิงค่ะ น้ำตกแม่ยะสวยที่สุดสายหนึ่งของประเทศไทย
ประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่เชื่อต้องมา
ด
ดูนะครับ
ู
สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าไม่เป็นสองรองใครน้ำตกแม่ยะของเฮาขอฮับ
น้ำตก
แม่ยะ
นะ
จะบอกให้
เชียงใหม่ใครๆก็รู้จักทุกคนม่วนคักเมื่อได้มาเชียงใหม่ไอ้นู่นไอ้นี่มันดีถูกใจ ไม่ว่าปีไหนๆเชียงใหม่คุณอยากมา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณสวยน่าสนและทุกคนควรไปสัมผัสน้ำตกแม่ยะตี้จอมทองเจียงใหม่เนอ <laughs> จะบอกฮือ
เชียงใหม่ใครๆก็รู้จักทุกคนม่วนคักเมื่อได้มาเชียงใหม่ ไอ้นู่น